มาวิน77นะครับ แล้วก็กดมังกรอยู่ ด้วยทุน 3,000 นะครับ แล้วบังเอิญว่ามันมา แต่สายเข้าพอดี มังกรพุ่งปุ๊บสายเข้าพอดีนะครับ เราก็มาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ แล้วก็ให้ดูเลยว่าผมอยู่ที่มาวิน77จริงหรือเปล่า นะครับ เงินเข้าอีก เนี่ยเห็นไหมครับ กดเข้าไปมันก็พุ่งเลย ตอนนี้ก็เวลา 10:48 คือผมกดอยู่เมื่อกี้แล้วสายมันเข้า จะจ่ายไหม โอ้ทรงนี้ โอ้โหตอนสองนี่ ทรงนี้เหมือนจะเกลือ ไม่ต้องสงสัย งั้นเดี๋ยวเราไปต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป75ดูว่ามาวินจะให้เราไหม โอเคกลับมาทุนเดิม อ้าว มาเฉย เอาแล้วครับพี่น้อง พอตัวนี้ตัวเดียวพอ ดูเวลาอีกที 10:50 เนาะ สวย แห้ง ต้นไม้ไปไหนหมด เอ้ยพูดทึบมาปั๊บ สองต้นไปดี สวยงาม โอเค พอเลิกไม่ไปแล้วพอวันนี้ ครับมาวิน77ครับ